ครสัตว์มหาสนุกสองหรือซูโทเปียภาคที่สองน่าจะเป็น ผลงาน การ์ตูนในปีนี้ที่โหน่าจะน่าดูที่สุดที่ผมตั้งตารอคอยซึ่งจะเข้าฉายในเดือนพฤศจิกายนนะครับปีหกแปด สองห้าหกแปดก็น่าจะเป็นเดือนเกิดผมพอดีซึ่งเราเนี้ยในคลิปวิดีโอนี้เนื่องจากเราจะมาอัปเดตข่าวหนังไม่พอวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ในวัยเด็กที่ผมเคยเข้าไปดูนครสัตว์มหาสนุกภาคแรกให้ฟังว่าผมไปรับชมในโรงภาพยนตร์แล้วมันมีความรู้สึกยังไงแล้วผมชอบ ภาพยนตร์เรื่องนี้มากแค่มากน้อยแค่ไหนก็ เพื่อเป็นการต้อนรับการมาในภาคที่สองนี้ซึ่งผมอยากจะบอกว่าน่าจะเป็นการ์ตูนในชีวิต น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งในชีวิตที่ผมน่าจะให้อันดับต้นๆในในชีวิตผมเลยว่ามันเป็นหนังที่สนุกมากๆเป็นการ์ตูนที่โหสร้างสรรค์สนุกมากๆโดยเล่าผ่านตัวละครสัตว์ ซึ่ง หลายเรื่องที่มีการเล่าผ่านตัวละครสัตว์เยอะแยะมากมายแต่เรื่องนี้ถ่ายทอดมาได้แบบ สนุกมาก คือถ้าย้อนกลับไปณตอนนี้ณปัจจุบันที่เราอยู่ในตอนนี้ก็ยังสนุกอยู่เพราะว่าด้วยความที่การสร้างมันเรียกว่าดิสนีย์สร้างก็แบบ ใหญ่โตมโหฬารอยู่แล้วคือเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นอีกการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมให้อันดับต้นๆในชีวิตผมเลยก็ ในวันนี้ครับ เป็นเรื่องที่อยากจะมาคุยกับท่านผู้ชมว่าอ่าประสบการณ์ที่ผมเคยไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในตอนเด็กประมาณ เจ็ดแปด ขวบเนี่ยตอนดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่า เพื่อเป็นการมาของภาคที่สอง เราต้องเท้าความก่อนว่าภาคที่สองจะเล่าเรื่องจูดี้ฮอปที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นกระต่ายกับนิกที่เป็นสุนัขจิ้งจอกสองคนนี้ นิกคือเขาเคยเป็นโจรมาก่อนเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเขาเคยเป็นพวกหัวขโมยเป็นเป็นโจรมาก่อน เขาก็ เห็นจูดี้เป็นกระต่ายที่เป็นตำรวจด้วยความที่เขาเล่นในแง่มุมสัตว์ทั้งสองอย่างนี้โดยตามธรรมชาติ มันเป็นสัตว์ที่ ไล่กันอยู่แล้วอ่ะเออคือสุนัขจิ้งจอกเขาก็ อันเนี้ยด้วยความที่โดยตามธรรมชาติสัตว์สองอย่างนี้เป็นสัตว์ที่น่ากลัวด้วยสัญชาตญาณของจิ้งจอกสัญชาตญาณของกระต่ายอะไรอย่างงี้กระต่ายจะไม่ดูมีพิษภัยมีพิษมีภัยแต่สุนัขจิ้งจอกเราไม่สามารถเชื่ออะไรเขาได้เลยว่าเขาจะมี อะไรประมาณนี้คือคือเขาเราไม่สามารถเชื่อเขาได้จริงๆโดยเต็มปากเต็มคำแต่ผมอยากจะบอกว่า นิก ในภาคที่สองเขาจะกลับตัวกลับใจอาจจะเป็นตำรวจก็ได้เราไม่รู้ว่าว่าภาคสองเขาอาจจะอาจจะมาเป็นตำรวจหรืออาจจะ แต่แต่ผมดูในเนื้อเรื่องนะเขาบอกว่านิกกับจูดี้ฮอปจะกลับมา ไขปริศนาไขคดีที่ยากกว่าเดิมครั้งใหม่กว่าเดิมนะครับซึ่งในภาคหนึ่งเขาก็ไขคดีเกี่ยวกับการลักลอบสัตว์หรือการจับสัตว์ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเด็กผมดูผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการจับสัตว์ปกตินะผมก็ไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาจะจับไปทำไมหรืออะไรยังไงแต่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเหมือนจะ จับ ไปขายหรือเปล่าใน ด้านมืดตลาดมืดอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราเคยดูหลายเรื่องแล้วที่มันเกี่ยวกับ จับสัตว์จับค้ามนุษย์จับค้าสัตว์ค้ามนุษย์ค้าอะไรมันมีให้เห็นอยู่ทั่วทั่วไปในหนังในเนี้ยซึ่ง ผมไม่รู้นะว่าไอ้นครสัตว์มหาสนุกเนี่ยเขาจะสื่อในมุมว่า สัตว์ก็สามารถ ใช้ชีวิตได้หรือเปล่าเพราะว่าหนังมันก็ นานมากเลยนะผมก็ตอนเด็กก็ยังแบบยังรู้สึกว่า แค่ได้เห็นสัตว์มาใช้ชีวิตเหมือนคนอย่างเงี้ย ได้เห็นสัตว์มาใช้ชีวิตได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรยังไงผมก็รู้สึกสนุก ในสิ่งนะมันมีหลายเรื่องแล้วที่ใช้สัตว์มาเป็นตัวดำเนินเรื่องแล้วแบบไปทำอาชงอาชีพกันอย่าง อ่า คณะเวทีละครสัตว์อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ สรุปแล้วซูโทเปียเขาน่าจะสื่อถึง กระต่ายที่เป็นดูเหมือนจะตัวเล็กแต่หัวใจมัน ยิ่งใหญ่หรือน่าจะสื่อในประประมาณในในว่าแต่ผมไม่รู้ว่าด้านมืดเบื้องหลังอะไรยังไงเขาคิดกันว่ายังไงเพราะว่าในการ์ตูนสมัยสมัยสมัยเนี้ยสมัยไหนก็ตามอ่ะมันจะชอบแฝงด้านที่ไม่ดีอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่แล้วหรืออะไรยังไงขึ้นชื่อว่าการ์ตูน ก็ไม่รู้อ่ะก็บางทีผู้ใหญ่อาจจะอาจจะใส่ความเป็นเราเราเราดูหลายเรื่องแล้วนะที่เกี่ยวกับการ์ตูนที่แบบว่า ผู้ใหญ่ทำด้านมืดโอ้ยมันก็มันก็จะเข้าเนื้อเรื่องผีอีกแล้วนะก็ไม่อยากเรามาคุยเรื่องซูโทเปียอะไรอย่างงี้สวนสนุกอ่าไอ สวนมาคือคือเราก็ไม่อยากเข้าเรื่องผีเนาะเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ก็มันมีเรื่องหลายเรื่องแล้วที่เข้าใน ว่าผู้ใหญ่สร้างการ์ตูนแล้วเนื้อหาจะดู ใสๆแต่เบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลัง แฝงในในมันคืออะไร ก็น่ากลัว น่ากลัว อ่ะเดี๋ยวเล่าประสบการณ์ตอนเด็กก่อนว่าผมไปดูอ่า ไอซูโทเปีย ภาคแรกได้ยังไงตอนเด็กตอนเด็กมันเป็นการ์ตูนที่โด่งดังมากนะแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปรับชมในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ที่กรุงเทพนั่นแหละแต่ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เพราะว่าตอนเจ็ดแปดปีที่แล้วความอันนี้ยังยังระลึกไม่ถึงนะครับก็ตอนที่ไปดูเนี่ยผมมันรู้สึกจะชั่วโมงสี่สิบกว่ากว่านาทีประมาณเกือบสองชั่วโมงแต่ เต็มอิ่มผมผมยังมีซื้อแผ่นมากลับมาดูเลยเพราะว่ามันสนุกมากๆซื้อแผ่นกลับมาดูยัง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 แบบดีอ่ะ นะครับ ตอนที่ผมดูครั้งแรกผมรู้สึกกลัวภาพยนตร์เรื่องนี้มากเลยกับคือตอนเด็กดูสองสามครั้งก็ยังรู้สึกกลัวอยู่เลยเพราะว่า กลัวฉากที่มัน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 ดูพอเฉลยด้านมืดแล้วอ่ะมันน่ากลัว อย่างฉากที่เป็นอ่า ไคลแม็กซ์เลยที่ จับสัตว์มาอะไรเงี้ย มาทดลองให้มันดูก้าวร้าวให้มันดูสัญชาตญาณดิบดิบดิบเถื่อนๆอ่ะโดยโดยฉากนั้นผมกลัวมากๆเลยคือคือด้วยความที่สัญชาตญาณของสัตว์ หรืออะไรอย่างไงมัน มันสะท้อนให้เห็นหลายๆอย่าง คือน่ากลัวมาก ตอนเด็กคือกลัวเลยคือผมเข้าใจแล้วว่ามันน่าจะจับสัตว์มาทดลองเกี่ยวกับอะไรสักอย่างมันไม่อาจจะไม่ได้จับสัตว์ไปขายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะจับสัตว์แค่จับมาทดลองให้ดูสัญชาตญาณที่แท้จริงความก้าวร้าวเพราะว่าไอ้จูดี้ฮอปเนี่ยเขากระต่ายตัวเนี้ยเป็นกระต่ายน้อยที่ยังไม่ประสีประสากับโลกภายนอกไม่ยังไร้เดียงสากับโลกภายนอกเขาพยายามสื่อว่าโลกเนี้ยอาจโลกของสัตว์หรือโลกของมนุษย์เราโลกอะไรเงี้ยมันมีทั้งสองด้านเสมอ มันเราอาจจะยังโลกโลกสวยโลกใสกันอยู่ว่าอาจจะ แต่จริงๆแล้วโลกมันโลกมันน่ากลัว โลกมันมืด โลกมันมีแต่สังคมอะไรประมาณนี้เขาน่าจะแฝงในในอย่างเงี้ยอย่างนี้มั้งอันนี้ผมตีความในความความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนเด็กก็ยัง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 คิดอยู่ว่าเฮ้ยมันน่าจะมาทรงนี้มั้งมันน่าจะมาสไตล์นี้มั้งนะครับก็โดยรวมนะนครสัตว์มหาสนุกผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับโดยที่ภาคหนึ่งผมดูแล้วผมยังยังประทับใจมันอยู่ในความประทับประประทับใจของเรา และในการมาในภาคสองนครสัตว์มหาสนุกภาคที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องไปรับชมในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับและที่ผมตื่นเต้นมากกว่าเดิมคือมีระบบ IMAX ด้วยนะคือ IMAX นี่เราน่าจะน่าดูมากเลยนะมีฉากที่ใหญ่ขึ้นมี แบบ อะไรที่มันแบบ แบบดีมากขึ้นนะครับก็เราคุยมาแปดนาทีแล้วนะครับก็ พอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันจบเรื่องนี้คือคือคุยเรื่องนี้แล้วมันมันมีความประทับใจก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่า ไป ปฏิบัติภารกิจครั้งใหม่เนี้ย จูดี้ฮอปและนิกเขาจะทำภารกิจนี้ได้ไหม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบแปด ครับผมนครสัตว์มหาสนุกสองนะครับผม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สวัสดีครับ